สวัสดีครับผมวันนี้อู๋ Awesome ที วี อยากจะมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวของ Capcom ที่กำลังพูดถึงกันเลยในตอนนี้นะฮะก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า Resident Evil สอง Remake เนี่ยได้มีการเปิดตัวในงาน อี ทรี สองศูนย์หนึ่งแปด ที่ผ่านมานะครับพร้อมกับมีการเปิดตัว demo gameplay แล้วก็วันวางจำหน่ายของเกมให้เราได้เห็นแล้วนั่นเองนะครับที่แน่นอนครับผมมีคนไปตั้งกระทู้ถามทาง Capcom ครับว่าถ้า Resident Evil สอง เนี่ยขายดีนะครับเขาจะมีการรีเมคเกมอื่นๆในซีรีส์ของค่าย Capcom หรือเปล่านะครับและล่าสุดมีการโพสต์ผ่านทาง Twitter ของทาง Capcom นะครับว่าเกมของค่าย Capcom นะครับที่ประกาศออกไปในหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับสิ่งที่เขาลือมาหรือว่าบอกใบ้มาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ Resident Evil สอง Remake ของทาง Capcom เนี่ยขายได้ตามเป้าของเขาคือหนึ่งล้านชุดขึ้นไปนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพวกเขาก็ยังจะคงดำเนินแผนการตลาดแบบนี้ต่อไปนะครับผมซึ่งเราอาจจะได้เห็นการรีเมคเกมซีรีส์เก่าๆในแฟรนไชส์เก่าๆกลับมาให้เราได้เล่นกันมีการ remaster เกมใหม่ๆเพื่อที่จะปรับกราฟิกให้สวยขึ้นให้ทันกับยุคสมัยนั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นเกมดังๆของค่าย Capcom ได้กลับมาโลดแล่นบนคอนโซลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ พี ซี ด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปอย่างที่เห็นนะครับเราจะเห็นได้ว่า Capcom ได้มีการหยิบเอา title ของเกมเก่าๆที่ดังๆอย่างเช่น Devil May Cry หรือว่าเกม Resident Evil เอช ดี นะครับกลับมารีเมคให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับผ่านทางเวอร์ชันต่างๆของคอนโซลแล้วก็ พี ซี ผมคาดหวังว่าน่าจะมีเกมอย่างเช่น Resident Evil Outbreak นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันที่จะใหม่กว่าเดิมแล้วก็สามารถเล่น multiplayer ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็เต็มรูปแบบมากกว่าเดิมนะครับซีรีส์อย่าง Onimusha ก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจนะครับที่จะเอามารีเมคอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงเกม Survival Horror เหมือนกับเกม Resident Evil แต่ว่าจะเป็นในโซนของไดโนเสาร์นะครับอย่างเกม Dino Crisis ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอีกเช่นกันนะครับแล้วก็มีเกมอีกมากมายของค่าย Capcom ที่น่าจะเอากลับมารีเมคแล้วก็มี remaster ให้เพื่อนๆได้เล่นกันอีกแน่นอนนะครับถ้าเรายังเห็นผลเกี่ยวกับว่ายอดขาย Resident Evil สอง จะเป็นอย่างไรก็คงจะรู้อยู่แล้วครับว่าเราจะขายดีแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่างอย่างไรก็ดีนะครับเราจะได้เห็นตัวเอ่อเราได้เห็นตัวเกม Resident Evil สอง ไปแล้วนะครับในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงฉากกราฟิกแล้วก็ความอลังการของ เนื้อเรื่องนะครับที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าเล่นมากๆนะครับแล้วก็ Capcom เนี่ยก็คงจะอาจจะมีการวางแผนในการที่จะทำรีเมคภาคที่แฟนๆเขาตั้งใจรอคอยมานานนะครับก็คือภาค Nemesis นั่นเองนะครับหรือว่า Resident Evil สาม Nemesis นั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นอะไรที่น่าตื่นตามากเลยนะครับถ้าเราได้เห็น Nemesis ในโมเดลของ อาร์ อี Engine ที่เคยทำใน Resident Evil สอง Remake แล้วก็ Resident Evil เจ็ด นั่นเองนะครับผมและรวมไปถึงนะครับเกม Resident Evil สาม นี่ก็จะเป็นเกมที่มีสิทธิ์ได้รับการรีเมคมากที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับ ผมแล้วเพื่อนๆคิดว่าอยากจะให้เกมไหนนะครับของทาง Capcom เนี่ยกลับมาให้เราได้เล่นอีกรอบหนึ่งนะครับยังไงฝากทิ้งคอมเมนต์ไว้นะกันนะครับผมเกม Resident Evil สอง จะวางจำหน่ายในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับเพื่อนๆสามารถซื้อเกมผ่านทาง ซี ดี คีย์ ดอท คอม ได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับมันจะมีส่วนลดโค้ดพิเศษในการซื้อนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากติดตามทาง Facebook YouTube แล้วก็จะมีไลฟ์ที่ TWITCH เหมือนเดิมนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผม
I'm lost in the night.